มันจะมีสาม
มันเล่นได้หลายคนด้วยเออ
กันเลยเวลาจัดกันเลยเวลาเล่นกันเลยเวลาเนี่ย
เฮียเล่นโคตรเหนื่อยเลยนั่นน่ะ
ที่อยู่เป็นเพื่อนผมน้อยผมต้องอยู่ยันเช้าเนี่ย
คอมแบทอย่างเยอะไอ้เฮียนั่นน่ะ
ทำไมวะทำอะไรวะยันเช้า
ต้องเฝ้าขนมครับ
เอ้าทำไม
มีคนขโมยเหรอวะ
เด็กซนผมต้องเฝ้าไว้ก่อน
คือถ้าผมเล่นจบแบบ co-op เนี่ยเท่ากับว่าผมก็ไม่ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องคนเดียวใช่ไหมก็คือจบเหมือนกันถูกต้องปะผมก็ต่อ ดี แอล ซี ได้เลยถูกต้องปะแล้วตัวละครเราจะเริ่มใหม่ไหมครับ หรือว่าไม่ไม่เริ่มใหม่ผมงงตรงเนี้ย
ใครงอนมึง
มึงตัวงอนเลยที่งอนเลยมึงอะ
เอาว่าบอกแค่
ก็กูแค้นเนี่ยกูทำไง
อาชีพอะไรเท่ที่สุดในในเกมมันวะ อาชีพอะไรที่เท่ที่สุดในเกมมัน ดาบเวทเหรอ
หรือไม่ก็เอาชัวร์ไว้
ซามูไรเหรอ ดาบมือเดียวซามูไรเหรอนะ
มึงรดน้ำกันไหนก่อน
เอ้ยเรางานจบปะเนี่ย
งอแงเป็นเด็ก
อยู่กับ
มันใช้เวลานานขนาดไหนวะงานที่อ่ะ
ประมาณ
อยู่ที่สมองสิบนาที
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเจอไอ้พวกเอาเอาตรงนี้เคลียร์ก่อนดีกว่าเนาะเราค่อยไปที่อื่น
เราจะไม่บุกใช่ไหมครับ ถ้าอยากบุกก็บุกได้
ไม่เดี๋ยวมันมีคนมาไง
ตัวแหละ
ก็ได้พี่พี่เป๊ปเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้แล้วค่อยไปก็ได้
เออ เดี๋ยวแม่งโดนอีกอะดิ
ไปเร็ว
เราชัวร์เอานี้กว่าจะเราจะไม่เหนื่อย
รอบที่แล้ว
พี่หานปะพี่หานหม่งปะ
มัน มันไม่ได้มาแบบตัวสองตัวนะมันมาทางแก๊ง
เออมันมาทั้งแก๊งรอบที่แล้วอะ
ยันไม่ไหวอะเสียงสุดท้ายก็คือแบบว่าธนาคารโดนธนาคารเราโดน
ได้ยินได้ยินแต่พยายามรีบกลับ เออพยายามรีบกลับ
ไปก็ไปดิเฮียแม่งมาเป็นสิบ
แป๊บเดียวอ่ะ
แหม่เสื้อมันรีดเหรอ
เออน้องเจ้าเหรอ
น่าจะแกล้งไม่แต่
เออพอพอละแกล้งหรือไม่ก็งอน
เออไม่รังแกแต่ผมนี่แหละ
ไอ้ไฟ
ไอ้เต้ยหุบปาก
ไม่หาไหนดูดิได้ไม่ใช่เหรอเห็นถือ
เฮ้ยเจ้อไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยเหมือนสมองระเบอร์อะไอ้
ตีสามตีสี่ไม่เอานะเต้ย
ลุงไปเที่ยวลอนดอนขโมยปาเต้มากูโหบอกบอกเลยผมไปเที่ยวผมไม่ใส่เฮียอะไรเลยนะต่างประเทศอ่ะมันจะแม่งไม่กูจะถอดกางเกงในไปด้วยกูกูกลัวว่ากูจะโดนขโมยเสื้อวินเทจป่าวะไอ้เฮียวินเทจเนี่ยอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าผมมาใส่เสื้อวินเทจด้วยไงผมไม่ค่อยมีเสื้อธรรมดาใส่แล้วอะวินเทจแบบตัวละพันสองพันนะไม่ได้แพงนะตัวละพันหนึ่งตัวละแปดร้อยอย่างเงี้ย ผมกลัวว่าแบบไอ้เหี้ยฝรั่งมันมองว่าแพงอะมึงนึกภาพไหม
มันคนละคนในเบสวัน
เจน้องเจน้องเจน้อง
ว่า
ชมรมเชียงรายของเรา
น่าดูพ่อมึงอะน่าดูเหี้ย เหี้ยนี่น่าดูกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
น่าดู
แค่พูดว่าหนาดูก็รู้แล้วว่าดูอะไร
เออจะใส่แฟงเดียวแค่แฟง
ชมรมคนเชียงรายเราเหลือแค่สองคนเรานะพี่
อะไรดูชมรมเนี่ยเราหมวกขาวกันหมดเลยเห็นไหมน่ะ
พี่เป๊ปก็ไปแล้วนะ
แต่ถ้าพี่ตีพูดว่า
ไอ้บ๊อบเราหมวกขาวกันหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวชมรมหมวกขาวอ่ะ
ขอแค่พี่ตี
อย่าไปยาวอ่ะเป๊ป
แค่พี่ตี
ผมไปใส่หมวกขาวไว้ชมรมหมวกขาว
แค่พี่พูดอะว่าแบบอย่าไปผมจะอยู่ ก็พูดสิ
เป๊ปอย่าไป
เอ้ยได้เลยพี่บ้านพี่ว่างไหมพี่
พูดอะไรเหี้ยมึงเอามึงเอาไอ้แฟงไปด้วยไป
ไม่เอาไม่เอาผม
เขาจะยึดอำนาจเชียงรายแฟงเขาจะยึดอำนาจเชียงราย
ผมรักเชียงราย
หัวเมืองเชียงรายคนนี้เขาจะสถาปนาตัวเองแล้ว
เนี่ยชมรมเชียงรายเหลือเราแค่สองละพี่พี่เป๊ปพี่เป๊ปนี่ไปอยู่กับไอ้สุพัฒน์นะคนบางแคแคบางคนนะ
สัมภาษณ์ที่เนี่ยผมมีไมค์ไว้ด้วย
ไม่มึงเนี่ยชื่นดีนะ
ลุงครับลุงครับ
อิ่มเลยไหม
ว่า
ไอ้แท็กนี่ยังเอาอยู่ไหมครับ
ว่าอยากบุกบุก
ไอ้แท็กเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้แท็กอะเดี๋ยวรอสล็อตว่าง
อ๋อ
ได้ครับจะได้ไปบอกมัน
มันสนใจเหรอ
ใช่ครับ
โอเค
ถ้าว่างผมจะได้ไปบอกมัน
เออ
ใช่ครับ
แท็กอะแดปเตอร์
มันรันลอยไหมไอ้แท็กอะ
รันลอยครับมันว่างแล้ว
โอเค รอสล็อตว่าง
ไอ้เวทมันยุบไปแล้วเหรอวะ
ใช่พี่ยุบไปแล้ว
แกมัน
มึงมาถามจูดาดิมึงไม่ได้จูจูดาไปดิมึงไม่ได้จูดาไปดิ นี่นี่มึงถามจูดาดิ
ก็ นี่จูดาก็นี่
เออเดี๋ยวจูดาอยู่นี่เนี่ย
แตก
นี่มึงถามจูดาดิสิแต่ว่าอะไรจูดา
ไอ้เหี้ย
มันอยู่สบายมาก่อนมันลำบากมันอยู่กันไม่ได้
โอ้ยเอ้ยกูละจื้นไอ้เหี้ยพวกมึงเวลามันสบายแล้วมันรู้สึกมันน่าเบื่อไงมันก็เลยไปลำบากพอลำบากปุ๊บมันลำบากเกินไปไง
โอ้แต่มึงเตี้ยมึงเตี้ยโคอีเดือดไปเหี้ย ตีโคอีเดือด
ไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวหรอกต่อให้ตีเสร็จกับโคอีมันก็ยังมีของของมันอยู่ดีอ่ะ
ของพวกผม
มันก็สร้างใหม่ได้
เยอะ
มันเหลือเยอะแต่แค่แต่แค่มันมันย้ายไปเอง
มันลงมติกันว่าไปแต่มันไปสรุปมันไปกันแล้วไม่ก็ออก
เห็นปะมันไม่มันไม่มันไม่เกี่ยวอ่ะกูบอกว่าคนอ่ะอย่างที่บอกอ่ะจุดปากก็พูดอย่างเงี้ยแหละแต่คือลึกๆแล้วอ่ะคิดอย่างอื่นกันหมดละ
ถูกครับ
มันไม่ไหวกันหรอก
มันก็บอกว่าได้ได้
แล้วก็
มันไม่ไหวหรอก
ไม่มึงแล้วมึงไปตีกับใครมาบ้างอ่ะที่นู่นอ่ะเป็นไงอ่ะ
โอ้ตีตุ๊กแกงมั่วซั่วไปหมดแล้วจน
โดน
ของไม่มีแล้ว
โดนหมดเลยวะ
โดนก็เขาเขาเขาเสนอมาก็เล่นกับเขาไปหมดอ่ะ
อ๋อ
ไม่เคยปฏิเสธครับหมดเลยก็ไม่หมดหรอกแต่แค่มันลำบากแล้วมันไม่มีคน
ลุงลุงลุงครับ
แล้วคือพอเสียไปหนึ่งคนแล้วใจมันก็หาย
ครับ
คนที่รู้จักเราเงี้ย
ลุงก็บอกไปเลย
เข้าใจเข้าใจ
ผมก็บอกไปเลย
อ๋อได้ได้
ขนาดนี้ละ
ฝากครับลุงคือผมผมติดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเวลาตอน airdrop หนึ่งทุ่มครึ่งอะครับ
อืม
ใช่เพราะว่าผมกลับมาก็น่าจะถึงประมาณสองทุ่มครับ ซึ่งมัน
กูก็ติด
ทุกวัน
ลุงอาคมกูก็ติดกูก็
ติดติดนะ
อ๋อติดเวลาเหรอ
ดูโดน
ใช่
โดน
อันนี้อันนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคครับได้ครับ
อ่ะไม่เอาไม่เพิด
พ่อมึงไอ้เหี้ยบ๊อบ
อ๋อ
เราเยี่ยมมาก
แจ้งบ๊อบบ๊อบแจ้งบ๊อบแจ้งบ๊อบแจ้ง
ผมอุตส่าห์ห้ามให้นะนี่
เรื่องราวมากมายของเธอและฉัน
มาขึ้นมาไอ้แม่
ยกอืมอินเวดราชาเจ็ดโมงเช้าไอ้เหี้ย
ยก
หวยพ่อมึงเจ็ดโมง
เงียบจังทำอะไรเนี่ย
อันนี้มันเร็วกว่า
กระสับกระส่ายอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยหายใจเหม็นเหม็น
เรียวเดลอยู่หกโซนจูดาสอยู่อินเวดโอเคผมค่อยๆจำได้ละน้องๆมันจำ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 ส่วนชื่อมันอยู่ตอนนี้ เฮ้ยไอจูดาสมึงเล่นพับจีเทพเหรอไอจูดาส
อันนี้หน่อยครับ
ตัวตัวแข่ง
นักแข่งค่าตัวหลายหลักครับลุง
แข่งเก่าอ่ะ
อดีตนักแข่งค่าตัวหลายหลัก
มึงแข่งทีมอะไรอ่ะ
แข่งแล้วครับไม่ได้แข่งแล้ว
มึงแข่งทีมอะไรอ่ะ
แข่งแล้วครับ
เออ
เลิกแล้วครับ
ไม่ตอนมึงแข่งกันดิ
จีป่ะ
อยู่หลายทีมอยู่ครับ
มึงอยู่กับพวกธนวัฒน์ปะ
ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่
แล้วมึงตบพวกดักแมนพวกธนวัฒน์ได้ตอนนั้นอะ
เขา วินยับวินยับกับฟอร์คอน
ไม่ใช่ครับไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พี่หน่วงจัดเลย
เฮ้ยยี่คนเยอะจัด
ฟอร์คอนฟอร์คอนเนี่ยวินยับไฟ
เกินไหมเนี่ย
เกินแน่ section เกินแน่ ไม่เห็นตัว
นายเห็นอยู่เห็นอยู่เข้าไปดูกันดิ
คอมแลบคอมจะระเบิด
หน้าของผมแน่น
นอน เอฟ พี เอส วิ่ง
สี่สิบสองร้อยยี่สิบ
ไปข้างในเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในนะเข้าไปข้างในเลยนะเข้าไปเลยนะเข้าไปเข้าไปเข้าไปล้วงข้างในเลย
ลายลำ